จัดมาให้แล้วนะครับ ตามคำขอใครที่รอดูรีวิวคันนี้อยู่ ด้านหลังผมเป็น Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2020 เป็นสีน้ำเงินเดิมโรงงานนะครับ รหัสสีเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีกลับสีแต่อย่างใด คันนี้ออกรถ 99 บาท ผ่อนเพียง 11,000 บาท ตลอดอายุสัญญา สวยแค่ไหนไปดูรอบตัวรถกัน คันนี้จัดทรงมาให้แล้วด้วย ด้านหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำมาให้แล้วนะครับ ไฟหน้าเป็นตัว RS หรือเรียกว่าเป็นไฟ FK ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำสีดำมาให้หมดแล้ว fitment หล่อๆ ตึงๆ เลยนะครับ ล้อ TC 105 นะครับ ดู fitment ดิ ใส่ strut ปรับเกลียวมาให้นะครับ 2 นิ้วสอดไม่ได้ นิ้วเดียวยังต้องตะแคงเลย นี่นะครับ Honda Lane Watch มีมาให้ มือจับเป็นตัวโครเมียม คือตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้ว ดู fitment ล้อหลังนะครับ ตึงมากสวยมาก ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว ทีเด็ดคือด้านท้ายทำท่อตรงกลางเรียบร้อยนะครับ ท่อตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าแปลงอะไรมาผ่าหลุมยางอะไรอะไรแบบนี้มาหรือเปล่าใส่ตรงรุ่นมาให้เลยนะครับ ไฟท้ายตัว C สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวมาดูภายในกันต่อนิดนึงนะครับ คันนี้สีน้ำเงินแม่งโคตรฉ่ำนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ หนังยังตึงๆอยู่เลย คันนี้เลขไมล์น้อยมาก เดี๋ยวผมพาไปดูเลขไมล์เลยแล้วกันว่าน้อยแค่ไหนผ่อนเพียง 11,000 บาท ราคาเต็มอยู่ที่ 659,000 บาทเท่านั้นเอง นี่นะครับ มาดูเลขไมล์กันก่อนเลยอันดับแรกนะครับ เลขไมล์เพียง 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับเบาะปรับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะพวงมาลัยเป็น multifunction cruise control มีมาให้ครบ เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold Lane Watch มีมาให้แล้วเห็นไหมขึ้นที่หน้าจอ Apple CarPlay Android Auto ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ คันนี้ออกรถ 99 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเพียง 11,000 บาท ตลอดอายุสัญญา หากใครสนใจนะครับ Honda Civic สีน้ำเงินหายากๆแบบนี้ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักหา Missterbuu ได้เลย ยินดีดูแลและให้บริการมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้อย่างที่บอกนะครับ รถถูกที่นี่ไม่มี แต่ถ้ารถคุณภาพที่ดีมีให้เลือกเพียบ วันนี้ Missterbuu ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่คันนี้สวยจริงๆเอาให้ทันนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย